ครับวันนี้นะครับ ก็จะมารีวิวนะครับ ก่อนส่งของให้ลูกค้านะครับ คือลูกค้าสั่งอะแดปเตอร์แบบนี้มานะครับ ที่จะเชื่อมใส่กับ หูมอเตอร์นะครับ ตรงนี้นะครับ ลูกค้าบอกจะเอารู ในนะครับ จะเชื่อมกับแกนมอเตอร์นะครับ 16 มิลนะครับ ส่วนรูนี้ตับเกลียวให้นะครับ รูนี้จะ จากนี้มานี่ 30 นะครับ ใส่สเตอร์เล็กได้นะครับ แล้วก็ลูกค้าบอกอยากได้อะแดปเตอร์ใส่กับสเตอร์ใหญ่ด้วยนะครับ ใส่สเตอร์ 22 นะครับ ก็ ทำให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนอะแดปเตอร์ใหญ่นะครับ เวลาสวมนะครับ ตัวนี้จะเชื่อมติดกับมอเตอร์นะครับ สวมก็จะเข้าร่องตรงนี้พอดีนะครับ ก็สามารถยึดได้นะครับ แล้วก็ สามารถใส่สเตอร์ใหญ่ได้นะครับ ก็เข้าไปเลยนะครับ สเตอร์ใหญ่ก็จะเป็นล็อกของมันแบบนี้นะครับ นะฮะ นี่นะครับ แล้วก็จะมีเจาะรูให้4รูนะครับ ส่วนสเตอร์นี้ก็จะยึดตรงนี้นะครับ ก็จะมี4รูเหมือนกันนะครับ ก็จะแถมน็อตไป4ตัวนะครับ ก็จะยึดใส่ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นมอเตอร์ก็อยู่ประมาณนี้เลยนะครับ อะแดปเตอร์2ตัวนี้นะครับ ลูกค้าต้องแจ้งมานะครับว่า ต้องการรูเท่าไหร่นะครับ รูในนะครับ เพื่อจะสวมใส่มอเตอร์แล้วก็เชื่อมติดนะครับ แต่ตรงนี้สามารถใส่สเตอร์ธรรมดาได้นะครับ สเตอร์เล็กนะครับ สเตอร์มอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะครับ รูมันจะตรงกันนะครับ ถ้าจะใส่สเตอร์ใหญ่ก็ต้อง ใส่กับอะแดปเตอร์แบบนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ2ตัวนี้นะครับ ผมขายอยู่ที่300 บาทนะครับ300 บาทนะครับ ไม่รวมส่งนะ ค่าส่งต่างหากนะครับ อันนี้ผมก็ประกอบเข้ารถผมเหมือนเดิมนะครับ นะฮะ วิธีใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ ประกอบนะครับ น็อตไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ครับ ใส่2ตัวนะครับ ใส่2ตัว นี่นะครับ แล้วก็ ใส่สเตอร์ ใหญ่เข้าไปนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ยึดน็อตเข้าไปนะครับ M8 นะครับ นะครับยึด2ตัวก็พอนะครับไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ครับ แล้วแต่นะครับแล้วแต่จะใส่เยอะก็ได้นะครับ ผมใส่2ตัวนะครับ ตัวพอนะฮะ แค่นี้นะครับ ก็ประกอบง่ายๆนะครับไม่ได้ยากอะไรนะครับ สวมเข้าไปนะครับก็ น็อตพวกนี้ไปให้นะครับเพื่อจะยึดกับ ตัวนี้นะครับ ที่ยึดก็แบบนี้เลยนะครับขันเข้าไปนะครับเนี่ย ใช้เจเบอร์ 10นะครับ นี่ผมจะยึดติดไปให้ลูกค้าไปเลยนะครับไม่ถอดนะครับ นี่ฮะ นะครับ จำนั้นไปให้นะครับ ยึดติดให้เรียบร้อยนะครับทีนี้ก็จะสวมเชื่อมเข้าไปเลยนะครับ แกนในนะครับเชื่อมแกนในนะครับ เชื่อมแกนในนี่นะครับ ก็ส่วนน็อต ตรงนี้จะเป็น M8 นะครับ M8 ก็แถมน็อตไปให้นะฮะ นะครับผม ไม่ต้องหาซื้อนะครับแถมให้นะฮะ นะครับ ก็ มีสเตอร์ รุ่นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น22 24 26 28 30นะครับ30เท่าไหร่ก็ได้นะครับรูมันเท่ากันหมดนะครับก็สามารถใช้กับตัวนี้ได้เลยนะฮะ สวมใส่นะครับ ไล่สเตอร์ได้เลยนะ ถ้าต้องการสเตอร์เล็กเหมือนปกตินะครับ12 14นะครับ16 18นะครับก็ใช้เฉพาะตัวนี้ได้นะฮะตัวเล็กนี้นะฮะ โอเคนะครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ